บรรยากาศฝนตกอย่างนี้ก็ไปไหนไม่ได้สิครับ ดีนะครับ มีติดตู้ไว้ยังพอช่วยชีวิตได้ เดี๋ยวเรามากินอันนี้แหละครับ มื้อนี้ เสร็จแล้วนะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เมื่อสักครู่นี้ชิมแล้วนะครับ ใช้แค่เครื่องปรุงที่เป็นผงห่อเดียวนะครับ รสชาติโอเคมากๆเลย เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ อื้อหือ เข้มข้นพอดีครับ เส้นก็ กำลังพอดีเลยนะครับ